อะไรอ่ะ
หมั่นโถ
หมั่นโถ
หมั่นโถหมั่นโถ
คืออะไรอ่ะ
มันก็เหมือนซาลาเปานี่แหละ
ไม่ได้
เอาไหมลูกอยากกินไหมนี่
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นหมั่นโถ
หมั่นโถก็เหมือนซาลาเปา
ไม่
ก็เหมือนซาลาเปาแต่มันแต่มันไม่มีไส้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
มีไส้อะไรบ้างอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไส้หมูแดง
จะกินไส้หมูธรรมดา
อันนี้ไส้จืด อันนี้ไส้จืด
อันนี้ไส้หมั่นโถ
แม่ว่ามันน่ากินดี
ซื้อไปกินสักอันหนึ่งโถตำลึง
หนูตรงมือแล้วสีแดงๆกินได้ไหม
อันนี้หมั่นโถแบบ
แล้วสีแดงๆกินได้ไหม
หมั่นโถแช่แข็งอันนี้มันน่าจะไม่มีไส้นะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ว่ามันไม่มีไส้ต้องเอาแบบนี้ใช่อ่ะ มันถึงจะอร่อย ถ้าเอาแบบไม่มีไส้แล้วเราจะไปกินกับอะไรใช่ไหม
ไหน
ลูกนี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เปิดให้ดู
เฮ้ยน่ากินดีอ่ะ
เออมันเหมือนลูกพีชเลย
เยี่ยม
นะขอดูหน่อย
นี่คือไส้หมูแดง ไส้เขียวแดง
อันนั้น อันนั้น อันพวกนู้นจะเป็นซาลาเปาปกติ
ไส้เขียวเขียวแดงว่าอยากกินไส้
อันนั้นตู้นั้นจะเป็นซาลาเปาปกติ
อยากจะใส่
เขียวเขียวไส้เขียวเขียว
อันนี้คือคือหมั่นโถ
นี่ลูกพีช
แดงไส้หมู
อ่าโอเค ไปดูซาลาเปาปกติ
กินก่อน
เอเดี๋ยวเราเดินไปดูซาลาเปานะคะ
นี่ซาลาเปาปกติ
อ๋อ นี่ไงไส้หมูอ่ะ ไส้หมูสับอ่ะ
หมูสับซาลาเปาตัวนี้ชอบกินแบบเล็กๆมากกว่านะ อันนี้ไส้หมูอะไรบ้าง ไส้หมูสับ
อันนี้มินิเปาไส้หมูสับ
มินิ มินิซาลาเปา
อยากกินไหมล่ะอยากกินก็เอามาถุงหนึ่งลูกไป
อยาก เดี๋ยว ลูกพีชเออลูกพีชอันนั้นมันกี่บาทนี่แม่
ไปดูเดินไปดูให้แม่หน่อยส่วนอันนี้ อันนี้เป็นเกี๊ยวหมูชีสเกี๊ยวหมูก็มีนะ เกี๊ยวหมู ของกินเยอะแยะไปหมดเลย
ที่ชอบเลยเพราะเออที่มันเป็นลูกพีชเพราะว่ามันเป็นไส้ถั่ว
อ๋อเหรอ ถ้างั้นหนูเอาซาลาเปาไหมล่ะ
ใช่ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้กินแล้วเอาซาลาเปานี่แหละ อันนี้กี่บาทนี่
เออเอาออกมา เออเอาจะเอาอันเล็กใช่ไหมลูก
ใช่เพราะว่ามันจะได้เยอะๆ
โอเค
อ้าวซาลาเปามินิมินิซาลาเปา
อ่า มินิซาลาเปา แต่แม่ชอบหมั่นโถนะ แต่แต่ก็ไม่ค่อย ถ้าซื้อไปกลัวมันไม่อร่อยก็เลย
เอาลองซื้อไปดูสัก เออหนึ่งอันดูดิ
ไม่ไม่พอแล้วแม่กินกับหนูก็ได้ แต่มันน่ารักไงก็เลยอยากซื้อ อยากซื้อเพราะความน่ารักนี่แหละ
เอาถ้า เออ แล้วหนูเอานี้เก็บแล้วก็ไปซื้ออันนี้ไหม
ไม่เอาไม่เอาหนูเอาอันนั้นแหละ
นี่ไงมันเป็นเหมือนโถ
มันโถตำลึง
โถตำลึงโถตำลึงคืออะไรอ่ะ?